のヒーローアカデミアウルトラランブル。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม My Hero Ultra Rumble กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นดาบิกันนะครั้งที่แล้วที่เราเล่นไอซาวะไป เป็นยังไง แพ้ยับ เฮ้ยนี่เดี๋ยวรับของรางวัลล็อกอินก่อนนะครับอ่าเปลี่ยนตัวก่อนไอซาวะ นี่ วันนี้เรามาเล่นดาบิ อยู่ฝั่ง villain นะครับ เป็นสายเทคนิคอล
のろしをあげよう。
เหมือนกับตัวไอซาวะเลย แต่ว่าดาบิเล่นง่ายกว่าเยอะ
使い勝手が良さそうだ。
ส skill ของดาบินะครับ ก็จะมี skill วางแถบ skill ยิงไฟ แล้วก็ special skill ก็คือเวลาเราล้มนะ เราสามารถปล่อยไฟออกมาได้ เพื่อกันอีกฝ่ายเข้ามาเข้ามา kill เราอ่าเจอห้องแล้วครับ เพื่อนเราก็มีอีดะกับโชโตะนะครับคู่คู่พี่น้อง และหัวหน้าห้อง
行こうか。
อ่านี่ <coughs> กดคลิกขวานะก็คือปล่อยลูกไฟ
燃えろ。
กด E วางแถบนะครับ เวลา
来るか。
เวลาอีกฝ่ายมามาเหยียบแถบอ่ะ มันจะเกิดไฟขึ้นมาอย่างนั้น กด Q
特別だぜ。
จะเป็นการปล่อยไฟออกมาเป็นวงกว้างนะครับ
油断したか。アホが。
ลูกบอลไฟนี่ติดตามได้ด้วยนะเผื่อใครไม่รู้ เห็นไหมจะติดตามเป้าหมาย
焦がすぞ。この辺か。一網打尽だ。黙れ。ゼロ。
ส่วนใหญ่ก็ยิงปล่อยลูกไฟนะ แล้วก็ <coughs> วางแถบวางแถบก่อนปึ๊บ
危ねえぞ。
ปึ๊บ
やるぞ。燃やす。弱え。燃えろ。
ถ้าเตะกับถ้าต่อยแบบธรรมดาก็มีไฟด้วยนะเนี่ยเพิ่งเห็น
焦がすぞ。一網打尽だ。気をつけろ。燃えろ。そら上だ。ゴミが。
ลูกไฟถ้าเกิดว่าอัพเต็มแล้วมันแรงมากเลยครับ แล้วก็
薪となる。
โอ๊ย
不便。
มันปล่อยได้ถี่ด้วย
やるぞ。
黙れ。一網打尽だ。雑魚だな。
ตอนนี้ในห้องมีอยู่ทั้งหมดห้าทีมนะร้อยสามทีมเข้ามา
さあ、
แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกัน
油断したか。
ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ เราเลือกจะลงตรงไหนกันดีเพื่อน airdrop อะตรงนี้ airdrop อะ
ここで暴れよう。ここで暴れよう。
มาเพื่อน นี่ได้
ここで暴れよう。
โอ้ยโชโต้ทำไมไปลงรังเขาวะ มาลงตรงนี้สิเพื่อนใกล้ๆกัน
ここで暴れよう。ここで暴れよう。
เราลงข้างบนนี้เผื่อว่ามีคนลงตรงนี้เยอะปุ๊บเราจะให้โยกไปที่อื่นได้ก็เดาว่าใกล้ๆ airdrop คงไม่มีคนหรอกมั้งไปดิศูนย์แล้วอะโอ้โห เพียบ ข้างๆเรามีมิโดริยะด้วยนะ
溶かしちまうかも。
โอ้โหสองคน
溶かされ。危ねえぞ。稼働した氷。
อืม เราปล่อยไฟเลย รีบเก็บ
レベルアップだ。
รีบเก็บของแล้วก็ย้ายที่กัน
この辺か。気をつけろ。
ตอนนี้เราไปหายได้แล้วไหม
ここだ。燃えろ。上だ。ゼロ。それ。炎が。
การาคิเติมเลือดอยู่
危ねえぞ。さあ、ゴミが。燃えろ。
อ้าว ดาวเรียบร้อย
一網打尽だ。気をつけろ。
อุ้ยเราโดนแย่งคิวนะครับ
泣きとなれ。
หนีด่วนเลย ของหมดเลือดหมด นั่งเนียนตรงนี้ก่อน
準備完了だ。
โอ้โห แย่แล้ว
これで
แย่แล้ว เลือดไม่มี
力がつくな。
อีด้าต้องรวมไปรวมกลุ่มกับเพื่อนกันนะ
燃えろ。油断したか。まあとりあえず。
ไม่เห็นเราครับ
お前らに用はない。やる。一網打尽。ゼロ。
危ねえぞ。
เรียบร้อยโทกาดาว
イカレオン。
อุ้ย โอ้ยเราโดนแช่
嘘だ。
เพื่อน โอ้โห นี่ครับ skill
殺されねえよ。
เรียบร้อยมิสเตอร์คอมเพสดาว โอ้ยเพื่อนเพื่อนมาดิ อืม อืม โอ้เพื่อนเราก็ตายกันหมดเลยวะ เรียบร้อย อ่านะครับมาตาที่สองมีออไม้กับอีดะคนเดิม ใช่ปะ คนเดิมเหรอวะชื่อ เซเซเบอร์อาทิน่า น่าจะคนเดิมนะ มาครับเอ้าโอ้โหเอาไม้เปลี่ยนเป็นบาโก ได้อยู่ครับได้อยู่ฮีโร่ ฮีโร่อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งอะ
ここで暴れよう。
บาโกอันดับหนึ่งปะ
ここで暴れよう。
ลงกลางเลยเราอะ นั่นนะ มีโอ้ยโทกะอยู่ข้างล่าง สบายครับฟาร์มดาวเลยตรงนี้ จะมีก็บนเขาเขาย้ายลงมานี่แต่คงไม่อะ
ついてこい。
ไม่อะไฟอันอยู่ข้างบนเขาอะ โอ้ยมันบนหลังคาไม่มีของเลยอะ
よろしく頼む。足が許す限り貢献しよう。俺が取るのは完膚なきまでのいちいだ。
โอ้บนหลังคาตึกก็ไม่มีของ ไปตายเถอะ
ほう。
俺はちょっと待った。おお、アイテムを発見したぞ。
レベルアップだ。
ไปต่อกันนะ
このまま行けば勝てる。
うん？
おそらくは。逃げ遅れた市民の救出に成功。
準備完了だ。
อ่ากระเป๋า
ほう。レベルアップだ。
全員セーフエリア内だ。よかった。
เฮ้ยอันนี้ ทิ้งให้เพื่อน
使うやついるか。くれてやる。
โอ้ยบาคุโก
よし。
บาคุโกไปไหนอะ
それ。
ทำไมโดนยับขนาดนั้นอะ ไปตายเถอะ
嘘だろ。ほう、レベルアップだ。
เราขึ้นตึกก่อนนะ เฮ้ย
うん？
เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งออกเกมนะ เดี๋ยวชุบให้ เพื่อนมีใบชุบแล้วอะ
よし、レベルアップだ。ほう。
俺はここを目指す。爆速で。
เติมเลือดกันเรา
いいね。レベルアップ。
ขอบคุณ
俺はここを目指す。爆速で。
อ้าวบาคุโกออกไปแล้วไม่รออะ โอ้ ใจร้อนมาเราอะ ตอนนี้เรายังอยู่ในวงอยู่นะ เราไม่จำเป็นต้องรีบครับ
よし。
ที่นี่มีของให้เราฟาร์มเยอะแยะ
レベルアップだ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิ
力がつくな。
เราสามารถใช้ skill สีฟ้าครับในการวิ่งขึ้นตึกได้
それ。
เก็บยาไปเยอะๆแล้ว
うん？
สีแดง
それ。ほう。
おお、アイテムを発見したぞ。
อ๋อสีม่วงอีกแล้ว
レベルアップだ。
เสียงอะไรวะ
うん？
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้เรามีเกาะเล็กอยู่สิบเอ็ด
全員セーフエリア内だ。よかったな。こっちは危険極まりないぞ。
สิบเอ็ดอันนะ เพื่อนเราเอ้ยเอ้ยเอ้ยสีม่วงสีม่วงสีม่วง
レベルアップだ。
อุ้ยข้างหน้ากำลังไฟอยู่ครับ
俺の目的はこっち。了解だ。
うん？
พี่ดะ
まあとりあえず。
おお、アイテムを発見したぞ。
お前らに用はない。
俺はこ、ちょっと待った。
ยังไงดีอีดะ
俺はここを目指す。俺はここを目指す。
เราจะไปไหนกัน
ちょっと待った。今のはなしで。俺はここを目指す。ちょっと待った。今のはなしで。
ไปดิไป ไปไหนก็ไป
それ。
おお、アイテムを発見したぞ。
โอ้เจอ item เปิดเลย
こっちは危険極まりないぞ。
ほう。
อีดาก็ขยันติ๊กซะด้วย <coughs> อ๋อ
よし。
กระเป๋าเราเต็มแล้วอะ
レベルアップだ。
気をつけろ。まだまだ燃え続けろ。
ここは俺の勝ちだ。
สวย จัดอุ้ย
こんなもんか。
敵の攻撃だ。
飛べ。
อุ้ยก่อนแล้วหมด อุ้ย โอ้ยโทก้าโอ้โหโอ้โห โอ้โห
敵の攻撃だ。注意してくれ。
ปลาโคตรรัวเลยว่า เลเวลเอ skill หนึ่งเลเวลเก้าแล้ว
を開く。
ปลารัวมากเลยอะโทก้า ตั้งตัวไม่ทันนะ
万全だ。
เพื่อนจะชุบเราเหรอเฮ้ยเพื่อนโคตรใจดีอะ วงแรงนะเพื่อน เพื่อนจะตายนะเพื่อน เพื่อน
ダウンを取られた。救援を。
เพื่อน
豊富な少数精鋭だ。
<laughs> เอาครับทุกคน เจออีดะคนเดิมอีกแล้วครับ ตั้งแต่ตาแรกแล้วตานี้ตาที่สามแล้ว เซเบอร์อาทิน่านะครับ อ้าวเพื่อนเพื่อนไม่กด
俺は俺のためにやる。
อ่ะมาอีกแล้ว
いいだろ。
อีดะโชโตะ จัดไป คนเล่นมันน่าจะมีแค่นี้ป่ะ มันถึงเจอกันอยู่แค่นี้ มาครับเข้าสู่ตาที่สามของ เกมนี้นะครับกับ อิดะ โชโตะและ อิดะเอ้ย <laughs> อิดะโชโตะและดาบินะครับ
ここが良さそうだ。
ขึ้นบนเขาเลยได้จัดไปเพื่อน
ここで暴れよう。
ここだ。
เราจะไปตามนายเสมอ นายคือคนที่ช่วยเราเมื่อกี้จนตัวเองตาย
ここが良さそうだ。
โอ้โห ทำเลโคตรดีเลยครับ เราสามารถฟาร์มได้ยาวๆเลย ฟาร์มตรงนี้เสร็จไป แลนสไลด์ต่อได้นะ
溶かしちまうかも。溶かされた。
แต่พื้นที่แลนสไลด์ก็ไม่มีอะไรนอกจากใบชุบอะ
よし。
เฮ้ยโตโต้โตโต้มาเอา
足が許す限り貢献しよう。
สีแดงที่นี่เนี่ยมา
使うやついるか。くれてやるよ。
อย่าบอกนะว่าโชโต้หลุดอะ ไปตายเถอะ เพื่อน เพื่อนอย่ามาหลุดนะ
ほう。
俺の目的が変わった。使うやついるか。くれてやるよ。アイテムを発見したぞ。おお、アイテムを発見したぞ。アイテムだ。
เจอไอเทมกันคนละฝั่งเลย
誰かいるか。
おお、
โอ้
アイテムを発見したぞ。
สีม่วงสองอันเลยวะ ใจมากเพื่อน
レベルアップ。
全員セーフエリアに入ってるな。何よりだ。
โอ้ยสามอันเลย สวยมีกระเป๋าด้วย
すまん、
เราเติมกล่องก่อนนะครับ
世話になった。
準備完了だ。いいね。
こっちは危険極まりないぞ。こっちは危険極まりないぞ。
ほう。
おお、ちょっと待った。今、おお、アイテムを発見したぞ。
เพื่อนฟาร์มเร็วมากเลย มันฟาร์มหรือมันแค่วิ่งผ่านเฉยๆวะ
俺はちょっと待った。おお、
レベルアップ。
เก็บหมดครับ
アイテムを発見したぞ。
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองไม่เอา
燃えた。
ゴミがいるぜ。燃やす敵の攻撃だ。うざって。
โอ้โห
準備完了だ。この辺か。
エスオーエス増援を頼みたい。俺はこっちに向けた。今アイテムだ。誰かいる。
油断したか。
まだだ。
ゴミが。
それ一気にゼロ。
อือหือ
敵の攻撃だ。
燃えろ。
注意してくれ。誰かいるか。アイテムだ。誰かいるか。
เพื่อนอุ้ย โอ้โอ้เอาแล้วเอาเขาแล้ว
俺にくれないか。
危ねえぞ。
ขอบคุณมากเพื่อน โอ้โหเมื่อกี้ เขามีเพื่อนมาช่วยก่อนนะ เราเลยต้องถอย
それ。レベルアップ。
俺はこっちに向かう。アイテムだ。誰かいるか。
ตอนนี้ไอ้ยาเพิ่มของกับเลือดแล้วหมดนะ
俺にくれないか。
สีม่วงว่ะ
レベルアップだ。
アイテムだ。誰かいるか。
うん？
逃げ遅れた市民の救出に成功。
ข้างในนี้มีอะไรเปล่าวะ ปกติจะมีเกาะ
レベルアップだ。
เพื่อนน่าจะฟาร์มไปหมดแล้ว
レベルアップだ。
โอ้
足が許す限り貢献しよう。俺にくれないか。
เพื่อนอัพ skill ให้เหรอ
すまん、世話になった。問題ねえ。全員セーフエリア内だ。
ほう。
アイテムだ。俺にくれないか。すまん、世話になった。
เข้าไปในข้างในโซนสีแดงวะแต่เจตตี้เมื่อกี้
みんなやるな。張り合いが出るぞ。俺の目的はこっち。了解だ。エスオーエス増援を頼みたい。
ああ、聞こえてる。
こっちは危険極まりないぞ。
ああ、聞こえてる。
俺はここを目指す。爆速で
雑魚だ。
ああ、わかった。
まだまだ。
敵の攻撃だ。注意してくれ。
ゴ
敵の攻撃だ。警戒しろ。敵の攻撃だ。
อุ้ยเราโดนแช่แข็ง
いいね。
วงแรงว่ะ
力がつくな。
เกือบตายอุ้ย
ダウンしてしまった。ここに救難市民がいるぞ。了解だ。
อุ้ย อุ้ยเข้าพุ่มเข้าพุ่ม
どういうつもりだ。殺す。
โอ้ป๊อปปี้
ダウンしてしまった。
จ้าไม่โอ้โหเจ็ดวิโอ้โหอีดาอีดาไล่โชโต้อย่างเงี้ยเหรอ
諦めねえ。
สวยเพื่อน
回復した。
俺はここを目指す。爆速で。
万全だ。
危なかった。
回復。
โอ้เมื่อกี้เราอุตส่าห์ได้ skill สามเลเวลเก้าแล้ว
準備よし。
วงวงมันใหญ่อยู่นะ
万全だ。
敵の攻撃だ。
แต่เราแพ้เพราะว่าเราโดนไอ้เนี่ยโดนวงวงโคตรแรงพี่ดาเติมเลือดกัน
警戒しろ。いい感じだ。
ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่กันข้างในนี้หมดแล้วนะ
これか。
จากที่เห็นก็ประมาณสองสองตี้รวมตี้เราก็เป็นสามมีตี้น้องกบแล้วก็ตี้อีกเถาวันนะโอ้เพื่อนมาเพื่อนมาชุบเราแล้วครับโอ้โหสุดยอดมาก
これか。
โชโต้อ๋อโชโต้ได้ไปชุบสองอันละเพื่อนเราโดนโจมตีเหรอไม่ใช่วะโอ้ยโชโต้โชโต้เจอกับเอเลดไลออสนะครับ
耐えられるか。敵の攻撃だ。
อือหือ
警戒しろ。
อีด้าอีด้าไปไหนอีด้ามาแล้วครับอีด้ามาช่วยเพื่อนแล้ว
敵の攻撃だ。
อือหือโชโต้โอ้ยอีด้าอีด้าพัดเอาต้าดิจะตายนะ
迅速に。
โอ้โชโต้ออกครับ
万全だ。
เพื่อนโนต้าไปชุบไปเก็บเหรียญมา
準備よし。
ออกทำไมเนี่ยโชโต้
逃げ遅れた市民の救出に成功。進撃。やあ、よっ、これで。
お、礼はしてやる。
回復。
準備完了だ。
それ、俺はここを目指す。
いいね。
爆速で。
โอ้ย airdrop สวย
気をつけろ。この辺か。
全員セーフエリアの外だ。急ぐか。おお、アイテムを発見したぞ。
ほう。レベルアップだ。
มากินยายาสีลุงครับจะช่วยเพิ่ม
レベルアップ。
skill
ん
แต่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่วะ
アイテムを発見したぞ。
レベルアップだ。
ใจมากเพื่อน ก็
俺の目的はこっち。アイテムを発見したぞ。
เฮ้ย เพื่อนมันใจดีกันไปแล้ว
了解だ。
危ねえぞ。
ตอนนี้เราอยู่ข้างในวงนะครับ เราวางแถบไว้ ตามพุ่มสามจุดนะครับ ตอนนี้เราจะเล่นแบบ safe หน่อย เพราะว่า item กับ skill ของเรา เรียกได้ว่าเสียเปรียบคู่ต่อสู้แบบสุดๆ ขอซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามทีมนะครับ รวมทีมเราด้วย ก็คืออีกฝ่ายเหลือแค่สองทีมเท่านั้น นี่ครับก็คือ เอ่ออุรารากะนะครับ มาแล้วครับ
気をつけろ。
ไปไหนอุรารากะ
か
พี่ดา
敵の攻撃だ。注意してくれ。
ま
全員セーフエリアの外だ。急ぐか。敵の攻撃だ。
อุ้ย โอ้โห โอ้โห
来るか？
อุ้ย
稼働する。
โอ้โห โดนปั้น เพื่อนเพื่อนกุมขมับเลย กูเพิ่งชุบมึงมาเมื่อกี้ มึงตายอีกแล้ว
準備よし。
นายนายช่วยเราแล้วเพื่อน นายเล่นของนายไปเลย
防ぐと。
เพื่อนอย่าบอกนะ นายพัดเอาต้าสิ สวย เฮ้ยเพื่อนไม่ถึงหลังคา เติมเลือดไหม สวย มันน่าจะเห็นแล้วนะมี อุราระกะตัวที่สู้กับเราเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อน
救援を。みんなやるな。
นะครับอย่างน้อยก็ได้ที่สองนะครับ อืม
途中退場する。
นิดเดียว เพื่อนเราเก่งอยู่นะเนี่ย
お前らのおかげでヒーロー志望が増えるかもな。
โอ้เขาอยู่กับครบตี้เลยนี่ว่า อ่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย